โอเลกุน่าโซชาคอนเฟิร์มสุดแฮปปี้กับขุมกำลังที่มีอยู่ตอนนี้และไม่มีแผนที่จะคว้าแข้งรายใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดซื้อขายเดือนมกราคม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกสตาร์ทฤดูกาลด้วยฟอร์มอันย่ำแย่แพ้ไปแล้วถึงสามนัดจากแปดนัดแรกของซีซั่นรั้งอยู่ในอันดับสิบเอ็ดของตารางจนมีกระแสข่าววิจารณ์ว่าสาเหตุของความล้มเหลวในครั้งนี้เป็นเพราะการเสริมทัพไม่ได้ตามเป้า ล่าสุดโอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาดับกระแสทุกสำนักพร้อมยืนยันไม่มีแผนเบิกงบเสริมผู้เล่นใหม่ในเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอน มันเป็นเรื่องยากที่จะคาดเดาสถานการณ์ทางการเงินว่าจะเป็นอย่างไร หากทีมจำเป็นต้องซื้อหรือขายนักเตะ โลกของฟุตบอลเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากและการเสริมทัพก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การบาดเจ็บในทีม ผมค่อนข้างมีความสุขกับผู้เล่นทุกคนและแข็งแกร่งขึ้นและผมยังคงมีเรื่องให้พูดถึงในทุกสัปดาห์ เมื่อเรามีผู้เล่นเหลือเพียงสิบแปดคนผมจะปล่อยใครออกจากทีม เพราะผมคิดว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ดีอยู่แล้ว สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคิวลงสนามในเกมนัดถัดไปด้วยการออกไปเยือนนักบุญเซาท์แฮมป์ตันในคืนวันอาทิตย์นี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา แม้จะไม่มีชื่อเป็นผู้ทำประตูแต่เอดิสันคาวานี่ก็ได้รับเสียงชื่นชมมากมายเลยทีเดียวในเกมที่แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มอิสตันบูลบาซักซีเฮียไป สี่หนึ่ง ซึ่งแมตช์นี้ถือเป็นการออกสตาร์ทตัวจริงนัดแรกให้กับสโมสร และด้วยฟอร์มแบบนี้นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาควรได้รับโอกาสเป็นตัวจริงต่อเนื่องในเกมเยือนเซาท์แฮมป์ตันวันอาทิตย์นี้ หนึ่ง ความฟิตใกล้เต็มถัง คาวานี่ไม่ได้ลงเล่นปรีซีซั่นและตอนที่เขาย้ายมาแมนยูนั้นก็ไม่ได้ลงสนามให้กับแปแชร์มาตั้งแต่เดือนมีนาคม แม้เจ้าตัวจะอัพร่างกายให้ฟิตปังโดยการเข้ายิมแต่ยังไงเขาก็ต้องการเวลาในสนามอยู่ดีเพื่อความฟิตที่มากขึ้นรวมถึงต้องจับจังหวะบอลพรีเมียร์ลีก โซชาให้โอกาสคาวานี่ลงเล่นในช่วงครึ่งหลังมาตลอดทั้งหมดหกนัดก่อนจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครั้งแรกและลงเล่นครบเก้าสิบนาทีเต็มในเกมกับบาซักซีเฮียซึ่งเราได้เห็นความฟิตของเขาที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แมนยูคงไม่ได้จ่ายเงิน หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อเก็บคาวานี่เป็นตัวสำรองแน่ๆเขาจำเป็นต้องออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพื่อพิสูจน์ตัวเอง สอง ต้องถึงมือเพชฌฆาต บรูโน่ เฟร์นันด์ให้โอกาสทั้งมาคาราฟอร์ดและอองโตนี่มาซิยาวได้ยิงจุดโทษในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพื่อเรียกความมั่นใจ สิ่งนี้มันหมายความว่าสองกองหน้าของทีมยังรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ไม่ได้ เห็นได้ชัดเลยคือเกมกับเวสต์บรอมวิชที่ผ่านมาซึ่งทั้งคู่ใช้โอกาสกันค่อนข้างเปลือง น่าสนใจถ้าเป็นคาวานี่โอกาสเหล่านั้นจะเปลี่ยนเป็นประตูหรือไม่จังหวะสำคัญที่สามารถเปลี่ยนรูปเกมได้แบบนี้ก็ควรจะใช้ศูนย์หน้าธรรมชาติและมีประสบการณ์เพื่อปิดบัญชีให้ได้มันจึง make sense ว่าทำไมเขาจึงต้องออกสตาร์ทเป็นตัวจริง สาม ประสานงานกับบรูโน่ แฟร์นันด์ เมื่อช่วงกลางสัปดาห์เราได้เห็นการทำชิ่งจังหวะเดียวที่ไหลลื่นระหว่างคาวานี่กับบรูโน่ แฟร์นันด์รวมไปถึงฟานเดอเบก ดูเหมือนทั้งสามจะมีความเข้าใจกันโดยเฉพาะในรายของบรูโน่ที่เป็นศูนย์กลางเกมรุกของทีม คาวานี่รู้หน้าที่ในการวิ่งหาช่องในพื้นที่สุดท้ายทำให้บรูโน่มีเป้าหมายที่จะจ่ายได้ง่ายมากขึ้นซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะเจ้าตัวคือกองหน้าธรรมชาติมันจึงเป็นสัญญาณที่ดีระหว่างทั้งสองผิดกับมาซิยาลที่มักจะลงมาล้วงบอลต่ำบ่อยครั้งทำให้แดนหน้าไม่มีเป้าหมายในการส่งบอล ทั้งแรดฟอร์ดและมาซิยาลซึ่งเป็นนักเตะลากเลื้อยควรจะได้รับโอกาสลงเล่นริมเส้นมากกว่า หากคาวานี่ออกสตาร์ทตัวจริงน่าจับตามองว่าจะเกิดคอมโบจากทั้งสองอีกหรือไม่ โอเลกุน่าโซชากุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุบรูโน่ แฟร์นันด์มีออร่าที่ส่งผลกระทบที่ดีกับทีมเหมือนกับคริสเตียโนโรนัลโดพร้อมชมว่าเป็นผู้เล่นที่เล่นเพื่อทีมอย่างแท้จริง โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมากล่าวยกย่องบรูโน่ แฟร์นันด์กองกลางตัวเก่งของทีมว่ามีออร่าที่ส่งผลดีกับทีมเหมือนที่คริสเตียโนโรนัลโดเคยทำไว้กับปีศาจแดงบรูโน่ แฟร์นันด์โชว์ฟอร์มกับแมนยูไนเต็ดได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ก่อนโดยจนถึงตอนนี้เขาทำไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์จากการลงสนามให้ทีม สามสิบห้า นัดในทุกรายการ ซึ่งหลายคนมองกันว่าถ้าขาดเข้าไปแล้วล่ะก็ทีมของโซชาน่าจะมีผลงานที่ย่ำแย่กว่านี้ กุนซือชาวนอร์เวย์เผยว่าบรูโน่มีออร่าแบบของโรนัลโดรวมถึงมีอิทธิพลและผลกระทบกับเพื่อนร่วมทีมของเขา แค่ลองดูผลการแข่งขันของเรานับตั้งแต่ที่เขาย้ายเข้ามาพวกคุณก็น่าจะเห็นถึงเรื่องนั้นกันแล้ว เขามีความกระตือรือร้นอย่างมากมีความเป็นผู้นำเป็นคนที่เล่นเพื่อทีม และนั่นเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราพัฒนากันได้ นักเตะบางคนจะต้องหลุดจากการเป็นตัวจริงเพื่อให้ได้พักบ้างแต่ที่จริงตอนพักบรูโน่ในเกมกับไอเบเรซิกผมก็ไม่ได้อยากจะบอกเขาเท่าไหร่หรอกนะว่าเขาจะต้องเป็นตัวสำรองแต่มันไม่มีปัญหาอะไรมันก็เหมือนกับมาคาร์ฟอร์ดนั่นแหละพวกเขารู้ว่าฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่ท้าทายมากๆสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของทีมไม่ใช่ผลงานส่วนตัวซึ่งเราก็สร้างทีมกันมาด้วยแนวทางนี้มันเป็นวัฒนธรรมของทีมและผมก็คิดว่าบรูโน่แสดงให้เห็นถึงเรื่องนี้มาแล้วหลายต่อหลายครั้งเขาแสดงให้เห็นว่าเขาสำคัญกับทีมมากกว่าตัวเอง คริสเตียนฟอกบรรณาธิการของบิลสื่อชื่อดังของเมืองเยอรมันระบุตอนนี้มีโอกาสมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ฤดูกาลหน้าหากคานซันฮาโนกลูมิดฟิลด์เอซีมิลานจะไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยทั้งสองฝ่ายแอบเริ่มเจรจากันตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กำลังเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะคว้าตัวฮาคานซันฮาโนกลูกองกลางเอซีมิลานไปร่วมทัพหลังจบฤดูกาลนี้ โดยโอกาสที่การย้ายทีมจะเกิดขึ้นนั้นสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันจากการเปิดเผยของคริสเตียนฟอกบรรณาธิการของบิลสื่อชื่อดังประเทศเยอรมัน ซีซั่นก่อนเจ้าตัวทำไป สิบเอ็ด ประตูกับ เก้า แอสซิสต์จากการลงเล่นให้มิลาน สามสิบแปด นัดในทุกรายการ ซันฮาโนกลูยังเป็นกำลังหลักสำคัญของลอสโซโนรีในซีซั่นนี้และทำไปแล้ว สี่ ประตูกับ สี่ แอสซิสต์จากการลงสนาม สิบสาม เกมทุกรายการ อย่างไรก็ตามดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีจะหมดสัญญากับทีมในซัมเมอร์ปีหน้าซึ่งมันทำให้เขาตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยูเวนตุส แอตเลติโกมาดริด หรืออินเตอร์มิลาน ทั้งนี้ฟอกแฉว่าที่จริงแมนยูกับตัวแทนของซันฮาโนกลูเคยพูดคุยถึงเรื่องความเป็นไปได้ที่จะทำให้เกิดการย้ายทีมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นครั้งแรกตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว และการเจรจาก็คืบหน้าไปด้วยดีสุดๆจนถึงขั้นที่ดาวเตะทีมชาติตุรกีปฏิเสธที่จะย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสในช่วงก่อนตลาดการเสริมทัพซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ จะปิดตัวลงเพราะเขาสนใจโอกาสที่จะย้ายไปซบแมนยูไนเต็ดในปีหน้ามากกว่า สื่อเจ้าเดิมเสริมอีกว่าตอนนี้ประเด็นหลักที่ยังเคลียร์กันไม่ลงตัวคือเรื่องค่าเหนื่อยที่แข้งวัย ยี่สิบหก ปีจะได้รับโดยที่อดีตแข้งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสามารถเอาเรื่องที่กำลังจะเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์มาเป็นข้ออ้างเพื่อเรียกค่าเหนื่อยสูงๆได้ เหตุไฉนฟอร์มอันร้อนแรงจากซีซั่นก่อนของมาซิยาวถึงดับวูบลงดื้อๆในฤดูกาลนี้จนทำให้แฟนๆในโลกโซเชียลต่างพากันจวกยับ เมื่อซีซั่นที่แล้วหัวหอกฝรั่งเศสกระทุ้งไปทั้งสิ้น ยี่สิบสาม ประตูรวมทุกรายการถือเป็นการยิงประตูต่อหนึ่งฤดูกาลได้มากที่สุดนับตั้งแต่ที่ย้ายมาค้าแข่งกับปีศาจแดง โดยฟอร์มดังกล่าวทำให้ใครหลายคนเชื่อมั่นว่าถึงเวลาแล้วที่มาซิยาวจะพัฒนาฝีเท้าและยกระดับฟอร์มการเล่นขึ้นไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นแข้งคนสำคัญที่ทีมสามารถฝากความหวังไว้ได้สักที หลังจากเจ้าตัวย้ายมาสวมยูนิฟอร์มตั้งแต่อายุ สิบเก้า ขวบ อย่างไรก็ตามความหวังที่จะได้เห็นมาซิยาวทำผลงานร้อนแรงต่อเนื่องจากซีซั่นก่อนกลับกลายเป็นสิ่งที่ลุ้นยากเหลือเกิน เพราะฟอร์มการเล่นของกองหน้าที่อายุกำลังจะครบ ยี่สิบห้า ปีรายนี้ดำดิ่งลงเหวอย่างไม่น่าเชื่อ มาซิยาวลงเล่นในซีซั่นนี้ไปแล้ว เก้า นัดแบ่งเป็นพรีเมียร์ลีก ห้า เกมแชมเปี้ยนส์ลีกอีก สี่ เกม เขาเพิ่งยิงไปได้แค่ สอง ประตู ซึ่งหนึ่งในสองลูกนั้นเป็นการขออาสายิงจุดโทษเพื่อเรียกความมั่นใจ ผลงานการทำประตูว่าแย่แล้วแต่ฟอร์มการเล่นโดยรวมนั้นแย่กว่า มาซิยามักจะถูกวิจารณ์ถึงความทุ่มเททั้งในและนอกสนาม พูดง่ายๆก็คือเขาเป็นศูนย์หน้าที่ค่อนข้างขี้เกียจนั่นเอง ค่าเฉลี่ยจำนวนครั้งกับการยิงต่อเกมของมาซิยาว ฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ได้ยิง สองจุดเจ็ด ครั้งต่อเกม ส่วนฤดูกาลนี้ได้ยิงเพียง หนึ่งจุดหก ครั้งต่อเกมเท่านั้น ด้วยสาเหตุนี้แฟนบอลปีศาจแดงหลายคนจึงเริ่มเบื่อและอดทนรอพัฒนาการของเขาไม่ไหวแล้ว พร้อมกับคาดหวังให้โอเลกุน่าโซชาตัดสินใจดรอปมาซิยาวสักทีแล้วให้โอกาสคนอื่นแทน โดยเฉพาะเอดิสันคาวานี่ดาวยิงตัวใหม่ที่เพิ่งย้ายมาแบบไร้ค่าตัว ซึ่งแม้จะดูมีอายุแต่ก็น่าจะสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้มากกว่า บางที ห้า ปีที่ผ่านมามันก็เพียงพอแล้วต่อคำตอบที่ว่ามาซิยาวยังไม่ดีพอที่จะเป็นศูนย์หน้าตัวความหวังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ